ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมากิน momo paradise ค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชิมว่ากินยังไงถึงจะอร่อยอ่าตามไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ และคู่เดทของเราในวันนี้ก็คือ
กินโมโม่นี่กันไหมคะ
อ้าวคุณตาลต้านั่นเองนะคะผมชมพูต้อนรับวาเลนไทน์หรือเปล่าคะเนี่ย อุ้ยเขินแล้วว่าเหมือนโดนจีบเลยอ่ะ เดทอ่ะ เดทอ่ะ ว้าว เสียงหวอที่ไหนคะ เนื้อมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
เนื้อมีหกค่ะ อันแรกก็จะเป็นเนื้อออสเตรเลียใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ ยู เอส นะคะ
เอ
ตัวนะ อันนี้เนื้อหมูคุโรบุตะส่วนท้อง
อ่า
อันนั้นเป็นคุโรบุตะส่วนสันคอ
อ๋อ อันนี้เป็น
เนื้อเป็ด อันนี้เป็นเนื้อเป็ด
เป็ด
แล้วก็ไก่เบญจาปลอดสารปลอดภัยปราศจากฮอร์โมนนะคะไข่ไก่ตัวเนี้ยมาจากไก่ที่ไม่มีกรง
อืม อ๋อ
อ่า
เคสฟรี
cage free ก็คือไก่เขาจะถูกปล่อยเดินเล่นในอิสระ เพราะฉะนั้นความสุขของเขามันก็จะมาที่ความสดของไข่
ไข่ตัวนี้นะคะ ได้รับการฆ่าเชื้อมาแล้วเรียบร้อยบริเวณนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสะอาดแน่นอน ที่บอกว่าน้ำแต่ละน้ำจะกินกับน้ำจิ้มไม่เหมือนกันอันนี้ถูกต้อง
ไม่เหมือนกัน
ใช่
ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง ถ้าน้ำดำจะต้องกินกับน้ำจิ้มอะไรคะ
กะเพราสด
กับไข่สดเลยปึ๊บไม่ไม่กินน้ำซุปไหม
ใช่ ไม่มีเพราะว่าน้ำซุปดำมันจะมีความเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีน้ำจิ้ม อ่า
พอมันจุ่มไข่ปุ๊บมันก็จะลงตัวกลมกล่อมใช่ ตามต้นตำรับญี่ปุ่น
แล้วก็น้ำชาบูชาบู
จะกินกับซอส จะเน้นรสชาติไปที่ตัวซอส
อ่า
อ่า ตัวซอสก็จะมีสามซอสเลยจะมีเซซามิซอส
ค่ะ ก็จะมีสามซอส
ซอสงา
ซอสงาอันดับหนึ่งซอสงา
อ่า จะเป็นตัวข้นๆตัวนู้นขาวๆข้นๆอ่ะ
ซอสงาจะเป็นขาวๆขุ่นๆ
สองคือจะเป็น sweet โชยุนะคะ อีกซอสหนึ่งจะเป็นปอนสึค่ะ
ขวดนี้คือซอสนะคะ แล้วส่วนนี้คือขวดน้ำซุป
นี่นะคะ สูตรวิธีการทำไข่ดอง เขาบอกว่าจะช่วยเพิ่มอรรถรสการกินกับเนื้อให้มันอร่อยยิ่งขึ้นวิธีก็คือตอกไข่แล้วก็แยกเอาไข่ขาวออกเหลือแต่ไข่แดง อ่ะใส่สิ่งนี้ อ่ะสวีทโชยุ
โชยุไป
อื
เอาให้ทั่วเลย
มเป็นซอสหวานนะคะ
เอาให้ทั่วเลย เออ
อื
ประมาณนี้พอแล้วพอแล้ว
ม
ใส่ต้นหอมก็ได้แต่ฉันว่าแบบแล้วแต่คนชอบอะ you ชอบต้นหอมอะไร you ชอบต้นหอม you ก็ใส่แต่พอใส่เสร็จปุ๊บ you you อย่าเพิ่งคนนะทิ้งน้องไว้ประมาณแบบสิบนาที
เสร็จแล้ว
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่น่ากินมากเล แล้ววิธีการกินนะคะ ก็คือพอเราจุ่มเนื้อแล้วปุ๊บ แล้วก็มา นี่คีบในนี้
ปาด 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 ปาด
หิวเหรอ ดื่มด่ำไหมคะ
ฮะอร่อยมากเลยค่ะที่โมโม่
เป็นผู้ชาย
โมโม่พาราไดอร่อยมากเลยเนาะ
รับบทมาเดทกันอยู่อย่าลืม
มาเดทเหรอ
เออมาเดทมาเดท
จีบหญิงให้พามาที่ momo paradise รับรองได้กลับบ้านแน่นอน
ได้
อ่าได้กิน
อ๋อแล้วไป
เป็นไรอ่ะ
ช่วยทำเสียงเอฟเฟกต์ให้ จะได้ไม่ต้องไปใส่ในคอม
อร่อยมาก คุ้มค่ามาก
มากินกันดีกว่า อันนี้กินกับน้ำจิ้มพอนสึนะคะ มันก็จะมีรสแบบเปรี้ยวของน้ำจิ้มอืมแล้วก็เนื้อที่แบบ
เปรี้ยว
texture แบบนุ่มมาก เป็นน้ำจิ้มงานะคะ นี่น่ากินไหมคะ เนื้อเหรอปากอ่ะ เย้ ร้อนร้อน อือหือชิมกันค่ะ ปกติเขาจะมีแต่คำว่า ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อันนี้เราให้ ยอดเยี่ยมไข่ดอง เย้
เราอย่าเพิ่งกินอิ่มเกิน เราต้องเก็บท้องไว้กินของหวานด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ มีทั้งหมดสองประเภทค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเชอร์เบต charcoal
มี ชาโค
ชาเขียว
แล้วก็มีชาคูนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไดฟูกุ
แต่ฟูกุที่มีรสสตรอเบอรี่ อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนสีเหลือง no ไม่ใช่ทุเรียนคัสตาร์ดชาเขียวและ
พาสต้า ถั่วแดง
ถูกต้องนะคะ เป็นการตบท้ายได้ดีมาก
ตบท้ายได้ดี
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ all you can eat ตักได้เติมได้ไม่อั้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องอย่ากินเหลือนะ เวลาทานทั้งหมด หนึ่งร้อย นาทีนะคะ กับราคาดีๆ เลขสวยๆ หกร้อยสิบหก บาท ที่ทุกคนเนี่ยจะได้กินเนื้อเกรดคุณภาพแบบพรีเมียม ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองสูตรไข่ดองนี่ขอบอกเลยนะคะว่าต้องลองจริงๆ อร่อยแบบยอมตายถ้าไม่ได้กิน อ๋อและอย่าลืมเก็บทองไว้กินของหวานด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเขาก็อร่อยไม่แพ้กัน
นี่อยู่ในผับนะเนี่ย
ทำไมอะคะ
บาร์
ติวดิดดิดดิดเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก่อนไปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อยากให้ไปกินอะไรอีกบอกกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย